เราโดนหลอก
ฆ่ามันอย่าเพิ่ง
ทำไมวะ
ขืนฆ่าพวกมันที่นี่ เราต้องลำบากตอนที่เคลื่อนย้ายศพพวกนี้อีก ไปเอาไปฆ่าที่อื่น ไป ตรงนี้ละหมอ
พวกแกคิดให้ดีก่อน ว่าฉันทำงานอาชีพอะไร ถ้าฉันตาย คิดว่าพวกแกจะออกจากแผ่นดินไทยนี้ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย เพราะมึงไอ้นาบุญ กูถึงต้องมาจากประเทศไทย
เฮ้ย
อะไร
มึงหมากว่า มึงมันเป็นคนเลว มึงมันคนละโมบ มึงอกตัญญูกับนายหัว มึงฆ่าเมียกู ไอ้ฆาตกรไอ้ชั่ว เฮ้ยพอแล้วพอ ปล่อยให้ลูกน้องคุณลีจัดการตรงนี้ ส่วนเราสองคน รีบไปสมทบกับทัก ที่รีสอร์ทของคุณลี ไม่อย่างนั้น เราจะขึ้นเรือหนีออกนอกประเทศไม่ทัน ไป
พวกมึง ได้ตายทุกตัวแน่
เฮ้ย แกเป็นหัวหน้าพวกมัน งั้นก็นำทางไปนรกก่อนแล้วกัน